ตัวไหนครับ
สวัสดีครับ ตี๋ใหญ่ ก.คนเขียนข่าวครับ
อ่า ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
อ่า ซ้อมมาสามอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ลูกเมืองเพชรครับ
อยู่ที่จังหวัด
จังหวัดนครราชสีมาครับ
อยู่โคราชนี่เอง มีใครเป็นผู้ป้องซ้อมแล้วมั่ง
ใช่ครับผม อ่า มีจักรนารายณ์ ศรีนคร เบิกบานครับ
ก็เผื่อพี่ๆอ๋อเผื่อพี่เพื่อนในค่ายเยอะเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ใช่ครับผม อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีครับ
สูงเท่าไหร่
สูง ร้อยเจ็ดสอง ครับ
น้ำหนักไปปล่อยๆเราตอนนี้
ปล่อยๆ น้ำหนัก หกสอง ครับ
มวยสไตล์เลยครับ
อ่า เตะขาต่อยหมัดครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอใครเนี่ยของเรา
กาบองอาจศึกมวยไทยครับ
เคยต่อยกับเขาไหม
เคยครับผม
กี่ครั้งแล้ว
อ่า ครั้งเดียวครับ
วันนั้นต่อยกันที่
ที่โคราชครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้มาครับ
อ๋อเคยแพ้เขามา อันนั้นชั่งต่อยหรือปล่อยต่อย
ใช่ครับ อ่า ปล่อยต่อยครับ
อ่า วันนี้มาชั่งต่อยเนาะ
ครับผม
วันนี้เวทเท่าไหร่
อ่า ร้อยสามสองปอนด์ครับ
ร้อยสามสอง
ครับผม
เมื่อกี้ลองสอบหนักแล้วเป็นไงบ้าง
อ่า ขาดอยู่หนึ่งปอนด์ครับ
เอามาขาด มาสบายอะเนาะ
ครับผม ครับผม
แล้วไปแพ้เขาแบบไหนเบียดเบียดกันหรือว่าขาด
อ่า เบียดเบียดครับเบียดเลยครับ
อืมวันนี้เลยมาแก้มือกันที่สถานการณ์นี้เลย
ครับผม
ไม่เคยมาต่อยมั้ง
ไม่เคยเลยครับ
ครั้งแรกเลยเนาะ
ครับผม
คิดว่าวันนี้เอาคืนเขาได้ไหม
เอาคืนได้ครับ
มั่นใจเลยนะ
มั่นใจครับ
อ่า ไฟต์นี้คุมมากี่กิโล
อ่า คุมมาสองโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
อ่า สี่สิบครั้งครับ
คนจังหวัด
จังหวัดเพชรบุรีครับ
เด็กเพชรบุรีอ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ใช่ครับผม อ่า อ่า ฝากติดตามเชียร์ติดตามผลงานผมด้วยนะครับ
วันนี้เต็มที่นะ
ขอบคุณครับเต็มที่ครับ
อ่ะขอให้โชคดี ขอบคุณมากครับ โอเค